เหตุผลที่รถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter ส่วนใหญ่มักจะออกแบบให้ล้อหลังมีขนาดเล็กกว่าล้อหน้า โดยสรุปเหตุผลหลักๆ ได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง พื้นที่สำหรับเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง การมีล้อหลังที่เล็กลง ช่วยให้มีพื้นที่มากขึ้นสำหรับการติดตั้งเครื่องยนต์ และระบบส่งกำลังบริเวณด้านหลังของรถ โดยไม่ทำให้ตัวรถสูงเกินไป สอง ความสะดวกในการบรรทุกของที่เก็บใต้เบาะ ล้อหลังขนาดเล็ก ช่วยให้สามารถออกแบบพื้นที่ใต้เบาะให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และทำให้ผู้ขี่ขึ้นลงรถได้สะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของรถ Big Scooter สาม การกระจายน้ำหนัก ล้อหลังที่เล็ก แต่มีความหนามากกว่าช่วยในการรองรับน้ำหนักจากเครื่องยนต์ และผู้โดยสารด้านหลังได้ดี ทำให้รถมีความมั่นคงในการขับขี่ สี่ ความนุ่มนวลในการขับขี่ ล้อหน้าที่มีขนาดใหญ่กว่าจะช่วยซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดี ในขณะที่ล้อหลังที่เล็ก แต่มีหน้ายางกว้างจะช่วยเพิ่มความนวลและแรงยึดเกาะถนน โดยรวมแล้ว การออกแบบให้ล้อหลังของ Big Scooter มีขนาดเล็กกว่าล้อหน้า เป็นผลมาจากการพิจารณา ด้านวิศวกรรม การใช้งาน และประสิทธิภาพในการขับขี่ เพื่อให้เหมาะสมกับลักษณะเฉพาะของรถประเภทนี้ค่ะ